เรื่องของจำนำข้าวกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคือฝั่งหนึ่งทั้งฝั่งของศาลปกครอง
ครับ อืม
อันนี้เนี่ยก็เดินหน้าอายัดทรัพย์
ครับ
เพราะอันนี้คือพรบความรับผิดทางละเมิด
อายัดอยู่นะยังไม่ยึดนะ
อายัดอยู่ยึดไปแล้วไม่กี่แสน
ครับ อืม
ไม่กี่บัญชีแต่ว่าอายัดอยู่แล้วก็รออีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งคือศาลฎีกานักการเมือง
ครับ อืม ศาลฎีกาใช่ครับ
ที่ก็บอกว่า1สิงหาคมแถลงปิดคดีด้วยวาจา 25 สิงหาคมเนี่ยก็ตัดสิน
ใช่ครับ อืม
ซึ่งคุณวัฒนาเมืองสุขเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ออกมาโพสต์บอกว่าเอ้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจคุณยิ่งลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นวันที่1วันที่
อืม ครับ
25ทีนี้โดนมาตรา116ครับ
อ้าว
116เนี่ยก็เขาบอกกล่าวหาคุณวัฒนาเมืองสุขในเชิงว่ายุยงให้เกิดความปั่นป่วน
ครับ อืม
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความอีกครั้งหนึ่งบอกว่าจุดจุดจุดกว่านี้มีอีกไหม นี่นะครับบอกว่าพลตำรวจเอกศีวราเนี่ยได้มอบหมายให้ตำรวจสันติบาลไปแจ้งความต่อกองปราบบอกให้ดำเนินคดีกับผมในข้อหาความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 กล่าวหาว่าผมเนี่ยไปโพสต์ข้อความทาง Facebook ลักษณะยุยงให้เกิดความปั่นป่วนแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์คสช.ตามรัฐธรรมนูญบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความเห็นอันนี้คุณวัฒนาบอกนะครับว่าข้อความที่เขาโพสต์เนี่ยคือการแสดงความเห็นว่าการไปให้กำลังใจคุณยิ่งลักษณ์ถือเป็นเสรีภาพ ส่วนที่มีการเชิญชวนประชาชนก็ไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายเพราะไม่ได้ชวนให้ออกไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายหรือว่าออกไปล้มรัฐบาลหรือไปสร้างความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดืองหรือทำอะไรที่มันผิดกฎหมายแต่คุณวัฒนาก็ชี้แจงว่ามันเป็นการชวนเพื่อให้กำลังใจเฉยๆ นะครับเพราะฉะนั้นที่มาอ้างว่าหนึ่งก็คือเชิญชวนปลุกระดมเนี่ยไม่จริงแล้วที่อ้างว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์คสช.อันนี้คุณวัฒนาก็บอกว่ามันก็เป็นการแสดงความเห็นต่อการทำงานของบุคคลสาธารณะที่กินเงินเดือนของภาษีประชาชนก็ถือว่าเป็นเสรีภาพเช่นเดียวกันตามรัฐธรรมนูญไม่เป็นความผิดตามมาตรา
อืม
16 อย่างแน่นอน
อืมครับ
แล้วก็บอกต่อยาวเลยนะครับ บอกว่าในเชิงที่ว่าการกระทำต่างๆที่เข้ามาสู่ตัวผมขณะนี้เนี่ย บอกว่าทั้งหมดเพื่อต้องการข่มขู่และปิดปากทุกคนที่ต่อสู้หรือไม่ยอมรับกับอำนาจเผด็จการ
อืม
นี่นะฮะคุณวัฒนาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นขอแจ้งไปยังสตช.และคสช.ว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะ ไม่เคยคิดหลบหนีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง รู้ที่อยู่ของผมดีอยู่แล้วเพราะว่า เข้าไปหลายรอบแล้วไง
ใช่
มีคนมาเชิญเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยไม่รู้กี่รอบนะคุณวัฒนาเนี่ยบอกว่าก็เคยเข้าออกมาหลายรอบแล้วก็คือรู้ดีว่าบ้านอยู่ไหนอย่างไรเบอร์โทรก็ให้ไว้เรียบร้อย
ครับ หรือว่าไปมาหลายรอบแล้วเลยรู้สึกว่าสนิทสนมกันหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างงี้ไหม
ชินแล้วอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณวัฒนาก็บอกนะครับว่ายังไงก็ตามยังขอเชิญชวนอยู่บอก
อืม
1 สิงหา25 สิงหาเนี่ยยังไง ขอเชิญชวนบอกไปให้กำลังใจได้มันไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายอะไร
ครับ
เพื่อบอกเหล่าเผด็จการว่าประชาชนยืนข้างหลักนิติธรรมแล้วก็รังเกียจเผด็จการที่ทำลายหลักนิติธรรมและทำให้บ้านเมืองเสียหายส่วนตัวคุณวัฒนาบอกจะไปทั้ง2วันเลย
อืม นี่
ยกเว้นว่าโดนจับก่อน
คนจริงคนจริง
ถ้าโดนจับก่อนแล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัวเนี่ยบอกตัวเองจะขอส่งใจให้กับคุณยิ่งลักษณ์ผ่านทางห้องขังก็แล้วกันแล้วลงท้ายด้วยว่ามีปัญหาไหมกลัวจังวัฒนาเมืองสุข
ครับ อื ม โอ้โห เนี่ยชอบวลีสุดท้ายเนี่ยมีปัญหาไหมกลัวจัง
ก็คือเข้าไปหลายรอบแล้วนะอีกสักรอบก็คงจะไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ
ครับ <laughs> นั่นเป็นความเคลื่อนไหวของคุณวัฒนาเมืองสุขนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันต่อเมื่อคืนนี้กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจ191นะครับมีการสนธิกำลังกันจับกุมเด็กแว้นขับขี่จักรยานป่วนประชาชนนะครับที่ถนนวิภาวดีรังสิตถึงถนนสงประภานะครับแล้วก็ยึดจักรยานยนต์แต่งซิ่งได้ถึง82คันนะครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับตำรวจ191พร้อมด้วยตำรวจสน.ห้วยขวางร่วมกันแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมแล้วก็ผู้แข่งรถจักรยานยนต์ในทางสาธารณะสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้3รายนะครับแล้วก็ผู้แข่งรถบนถนนสาธารณะบนถนนวิภาวดีรังสิตจนถึงถนนสงประภา110รายด้วยกันพร้อมกับตรวจยึดรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง82คันโดยที่การจับกุมในครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็สืบทราบว่านายบูชอันนี้เป็นนามสมมุติแล้วก็เด็กชายโบ๊ทยังเป็นเด็กชายนะฮะนามสมมุติเช่นเดียวกันเยาวชนอายุต่ำกว่า18ปีได้มีพฤติการตั้งตัวเป็นแกนนำชักชวนเด็กและเยาวชนทำการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในทางสาธารณะผ่านทาง
ครับ
Facebook โอ้โหกล้าขนาดนี้เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมหลักฐานนะครับเพื่อขออนุมัติหมายจับจากศาลเยาวชนและครอบครัวกลางทำการจับกุมดังกล่าวซึ่งนายบูธอายุ15ปีแล้วก็เด็กชายโบ๊ทเนี่ยอายุ12ปี
12เองเหรอฮะ
12 ปีเองนะครับ อาจจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดขี่จักรยานยนต์โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองหรือผู้อื่น12 ปีนี่เป็นแกนนำแล้วเหรอ ยุคสมัยนี้
ก็คือเหมือนกับระดมมวลชนผ่านทางโลกออนไลน์ไงเพราะโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้เข้าถึงเด็ก
ครับ
เด็กอายุเท่าไหร่ก็เล่นได้หมด
ก็เริ่มเล่น Facebook แล้วเนาะ
มี Facebook เปิดเพจได้แล้วก็ระดมมาแข่งมอเตอร์ไซค์บนทางกันแบบนี้
ครับ แล้วอนาคตข้างหน้าเราจะได้เห็นไหมเด็ก 5-6 ขวบออกมาแว้นกันกลางถนนอย่างเงี้ยคุณประวัน
เอ้ย 5-6 ขวบยัง
แบบอายุค่อยๆน้อยลงน้อยลงทุกวันเนี่ยอย่างเงี้ย
น่าจะยังทรงตัวไม่ได้นะครับ 5-6 ขวบเราไปเชียงใหม่อันนี้ก็โจรแสบเหมือนกันไปลักทรัพย์ในวัดอีกแล้วแต่ว่าที่น่าสนใจคือว่านี่ฮะภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยอันนี้คือช่วงเวลาที่เขาหนึ่งคือจับได้แล้วก็มีภาพวงจรปิดออกมาบอกว่านี่คือเข้าไปแล้วก็มีจังหวะหนึ่งเหมือนกับไปสักการะด้วย
<laughs> ครับ ครับ เจ้าพ่อใช่ไหมอันนั้นเจ้าพ่อ เจ้าพ่อทันใจไหม
เหรอฮะ
น่าจะเป็นเจ้าพ่อทันใจ
อันนี้เขาบอกว่าวัดพระธาตุดอยคำ
ครับ
ที่หมู่3ตำบลแม่เหียนะฮะอำเภอเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่คือเขาบอกว่าในคนนี้เนี่ยเป็นโจรที่อาจจะเกรงกลัวต่อบาปในระดับหนึ่งนะเพราะว่าน่าจะเป็นการขอขมา
ขอขมา
ก่อนเข้าขโมยเนี่ยก็ขอขมารอบหนึ่ง
ครับ
ขโมยเสร็จก่อนจะออกก็ไหว้อีกรอบหนึ่ง
ขอให้แคล้วคลาดอย่างเงี้ยเหรอ
ขอให้แคล้วคลาดจากการโดนจับ
<chuckles> เออ
โอ้โหขอพรแบบนี้พระที่ไหนเขาจะคุ้มครองครับตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่จับกุมผู้ต้องหาเรียบร้อยครับนายชนะพลตันเตโชอายุ
ครับ นั่นน่ะสิครับ
25 ปีของกลางเงินสดที่เอาไปเนี่ย 2,063 บาท แล้วก็เห็นภาพกล้องวงจรปิดชัดเจนอาจจะไม่ทราบว่าอยู่นี้ในวัดเขาก็มีกล้องแล้วนะครับ
อืม ครับ อา ใช่ครับ
เนี่ยนะฮะก็บอกว่าบ่ายๆเลยนะครับนี่สว่างโล่เลยนะฮะบ่าย 2:30ของเมื่อวานนี้วงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนครับทำทีเข้ามากราบไหว้บูชาพระเจ้าทันใจ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอุโบสถแล้วก็ฉวยหยิบเงินที่ประชาชนก็เอามาบริจาค
ครับ
นะฮะหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบจากกล้องแล้วก็ตามไปจับได้ในหอพักแห่งหนึ่ง
โอ้โฮแต่กล้องชัดมากนะคุณประวันนะ
ชัดมากนี่ระบบ HD เลยเห็นหน้าชัดเจนแล้วบอกว่ายอมรับนะ
อืม ครับ ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเคยเข้ามาแล้วรอบหนึ่งตัวเองทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ
อืม ครับ
ครั้งที่แล้วได้ไปแค่200คราวนี้เลยย่ามใจกลับมาอีกเพราะคิดว่าที่วัดก็คงจะมีเงินบริจาคเยอะอยู่แต่ไม่คิดว่าจะมีกล้องติดอยู่แล้วก็ยอมรับว่าที่ไหว้เนี่ยคือตอนก่อเหตุเสร็จก็กราบขอพรพระบอกขอให้แคล้วคลาดไม่นึกว่าจะถูกจับกุม
อืม ครับ เออ อืม ครับโอ้เนี่ยทันใจเลยไงเวรกรรมตามทำ
ทันใจจริงๆ
ทันใจเลยนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์ต่างประเทศนะครับไปดูประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์มีการสั่งปลดเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวหลังจากพบว่าเป็นคนปล่อยข่าวให้สื่อช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ครับ